ฆ่าพี่ได้แล้วมาทำทรงเต้นเนี่ยมารอดูจุดจบจะเป็นยังไงนะครับ ก็ล่าสุดผมไปเจอตัวตึงนะครับ ผมดูไปเขาน่าจะไม่ใช่คนคนไทยนะ เพราะผมฟังจากน้ำเสียงที่ก็พูดพูดไทยไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าใครรู้จักเขาหรือมีเขาเป็นเพื่อน เขาเป็นคนที่ไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้ พอดีจบเกมผมเชิญเขาเข้าตี้ ผมถามเขาแหละเป็นคนไทยหรือเปล่า เขาก็ตอบผมไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนดูเกมนี้ก่อนและกันนะครับ เกมที่เขาจะฆ่าเราได้ คือพูดง่ายๆเขาฆ่าผมได้ปุ๊บเขาก็ทำทรงเต้นโชว์นะครับ อืมรอดูแล้วกันนะครับ ให้ดูสองเกมแรกเขาจะฆ่าผมได้ เกมนี้ผมชนะเขา ห้าสอง นะครับ เขาก็ฆ่าผมได้เลยสองเกมแรกเพื่อนๆดูนะครับ นี่ นี่ทำทรงเต้นนะ นี่นะครับ คือเอาจริงนะท่าทางถ้ามันกดถูกที่ถูกเวลามันไม่เป็นไร แต่ถ้ากดผิดที่ผิดเวลาก็ตามสภาพนะครับ อ่ะดูช็อตนี้อีกเกมที่เขาฆ่าผมได้นะครับช็อตนี้เขาก็ยืน act เฉยๆเขาไม่ act ท่าเต้นเหมือนเกมเมื่อกี้นะครับอืมเขาก็ได้แค่นั้นแหละเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนฟังเสียงช็อตจบเกมที่เขาเชิญผมเข้าตี้นะครับอ่ะไปฟังช็อตตอนที่ผมเปิดไมค์คุยกับเขาหน่อยละกันเขาก็มาท้าผมสร้างห้องตามสเต็ปสายเกรียนสายตึงนะครับเออ
สร้างห้องไหมซัด
เป็นไงน้อง เหรอ
สร้างห้องเปล่า
ได้ข่าวว่าทำทรงเต้นเหรอ
จะสร้างห้องเปล่า เออ
เจอตบเป็นยังไงล่ะ
แล้วสร้างห้องเปล่าเออมึงสร้างห้องกับกูไหม
ยิงคมแล้วยังไงเหรอยิงคมอะคมแค่สองเกมเหรอ
เอ้ย
ก็ไม่เท่าไหร่นะไอ้แบบเนี้ย ก็นั่นแหละครับก็ตามสเต็ปนะครับทุกคลิปเลยถ้าผมเจอไอ้พวกเกรียนน่ะไอ้พวกตัวตึงๆเนี่ยส่วนมากเลยคือร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะเออกล้าพูดเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มไม่มีใครหน้าไหนที่ไม่ท้าผมหนึ่งหนึ่งเออก็ดูทุกคลิปนะครับก็ล่าสุดก็ตามที่เห็นเลย ท้าหนึ่งหนึ่งตามสเต็ป <laughs> ผมนี่อยากชอบไอ้พวกนี้นี่อันนี้ ไอ ดี เขานะครับผมให้เพื่อนดูนะครับนี่ชื่อ ยู ไอ ดี เขาก็นี้เลยนะครับ ดูกันให้ชัดๆเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันดูว่าเขาโผล่มาในคอมเมนต์จะโผล่มาในคอมเมนต์หรือเปล่าผมบอกชื่อช่อง YouTube มันไปแล้วคลิปนี้ผมต้องบอกก่อนว่าผมทำไว้ในวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมกราคมปีหกเจ็ดนะครับเป็นวันหยุดผมก็ทำคลิปเก็บตุนเอาไว้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้คลิปผมใกล้จะหมดลงแล้วนะครับอืมผมก็ทยอยทำเก็บเอาไว้นะครับทยอยเอาทยอยเอาลงเรื่อยๆนะครับอ่า นี่นะครับ เอามาดูหลังจากนี้เขาก็ได้แค่นั้นแหละเพื่อนๆหลังจากนี้ผมก็พลิกเกมมาชนะนะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนดู สภาพเขาหลังจากนี้จะเป็นยังไงจะเป็นแบบไหนนะ <laughs> รอดูนะครับรอดู เกมแรกผมก็ทำให้เขาดูเฉยๆสเต็ปเขานะครับอืม ดูนะครับกระโดดมาแล้ว ตายแล้วครับช็อตนี้ตั้ง ice wall ปิดก่อนครับนี่ สภาพใครหรอ ดูเอาสภาพใครนะครับดูเอา มาทำทรงเต้นนะครับอืมเขาก็มีการพูดแล้วท่าทางมีไปให้แอคแอคก็จริงแต่ถ้ามึงแอคถูกที่ถูกเวลามันก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าแอคผิดที่มันก็เหมือนมึงล้อเลียนครับอะจริงปะเออ ไอพวกนี้ <laughs> อ่ะดูกันต่อแล้วกันนะครับเกมเมื่อกี้ก็จบไปแล้วเนาะดูกันต่อรัวๆเลยนะครับอืม มาดูเกมนี้นะครับเดี๋ยวเกมนี้ผมจะนั่งให้มันดูตอนที่มันตายนะครับนั่งโต๊ะดูมันตายอ่ะเออ ดูนะครับนี่ ดูนะครับ <laughs> ใครไม่รู้นะครับนอนอยู่ใครก็ไม่รู้เออ ตอนแรกผมเห็นเขายิงคมมาตั้งแต่ต้นเกมผมเห็นผมนึกว่าเขาจะยิงแบบปังปังเข้าหัวผมทุกนัดทุกนัดไม่ใช่นะครับ มันฟุกยิงคมแค่สองเกมนะครับเออ ตอนแรกเปิดมาผมเห็นมันยิงคมผมก็นึกว่ามันจะยิงเข้าหัวผมทุกเกมที่ไหนได้ไม่ใช่นะครับ มันฟุกเฉยๆนะครับ ช็อตนี้ผมแอคให้มันวิ่งมาแล้วมันก็วิ่งมาแล้วมันก็ตายที่เดิมนะครับนี่ตายที่เดิมเลย ที่เดิมเลยเหมือนจับวางนะครับ ช็อตนี้ผมก็ยืนแอคนะครับนี่ เดี๋ยวเรามารอดูว่าเขาจะกล้ามาคอมเมนต์ในคลิปนี้หรือเปล่านะครับเพราะผมบอกเจ้าตัวเข้าไปแล้วชื่อช่อง YouTube นะครับ ถ้าไม่เชื่อว่าผมบอกช่อง YouTube มันไปก็รอดูตอนจบเกมแล้วกันผมพิมพ์ช่อง YouTube บอกมันด้วยแล้วดูเกมสุดท้ายดิ ตายยังไม่ทันตั้งตัวเออนั่งพันยาเพลินๆตายดื้อๆอ่ะ ดูสภาพนะครับ ก็นั้นเลยดูเอาสภาพไหน จบเกมมีการท้าสร้างห้องอีก <laughs> ผมนี่อย่างชอบเลยพวกนี้คือผมไม่เข้าใจคือผลแพ้ชนะมันก็ออกมาแล้วนะทำไมต้องท้าเขาหนึ่งหนึ่งเพื่ออะไรจริงอยากถามคนดูหน่อยดิ โอเคก็สวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อนๆหนูๆน้องๆชาว Free Fire กันทุกๆคน ทุกๆท่านนะครับคลิปนี้เราก็มาอยู่กับช่องราชาขี้แอ็ค กันอีกเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูเกมที่ผมไปตบสั่งสอนตัวตึงที่ เขาฆ่าผมได้ต้นเกมเขาฆ่าผมได้เสร็จเขาก็มาทำทรงเต้นใส่นะครับอืม เขามาทำทรงเต้นใส่นะครับอืม สุดท้ายเจอผมตบนะครับแพ้ผม ห้าสอง นะครับจบเกมมีการข้องใจนะครับข้องใจมาท้าผมสร้างห้องคือมันเป็นตาม step ไอ้พวกเด็กเกรียนนะครับคือทุกคลิปนะครับผมอยากให้เพื่อนไปดูทุกคลิปถ้าคลิปไหนที่เราเจอเด็กเกรียนไอ้พวกที่แบบเกรียนอ่ะเออแล้วมันรับ add เราเชิญเราเข้าตี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยที่หนึ่งเลยมันจะมาท้าผมสร้างห้องไม่มีคลิปไหนที่ไม่ท้าผมสร้างห้องนะครับอืมทุกคลิปนะครับมีทุกคลิปถ้าไม่เชื่อเพื่อนๆละเลื่อนดูได้คลิปไหนที่ผมเจอเด็กเกรียนแล้ว add ไปมันกล้ารับ add อ่ะและพอเชิญเข้าตี้แล้วมันกล้าเข้าอ่ะหนึ่งเลยถ้ามันเข้าตี้เรามาหนึ่งท้าสร้างห้องท้าหนึ่งหนึ่งนะครับ มันเป็นอย่างเงี้ยตาม step นะครับไอ้พวกเกรียนนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าผลแพ้ชนะมันก็รู้แล้วนะครับแต่ทำไมต้องเป็นหนึ่งหนึ่งกับเขาแต่ผมเข้าใจแหละบางทีมันก็หมั่นไส้ผมเนาะที่ผมแอคเขานะครับเขาก็น่าจะหมั่นไส้ผมอะไรแต่เราต้องต้องตบตบสั่งสอนนะไอ้พวกนี้มันเล่นดีไม่ค่อยเป็น <laughs> ฆ่าเขาได้ปุ๊บก็ทำทรงเต้นนะเดี๋ยวรอดูแล้วกันเนี่ยเข้ามาในเกมแล้วเดี๋ยวให้เพื่อนดูตั้งแต่ต้นเกมนะครับ แล้วก็มารอฟังตอนจบเกมด้วยเดี๋ยวเขาจะเชิญเราเข้าตี้นะครับแล้วก็เปิดไมค์คุยนะครับอืม คลิปนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะได้ลงวันไหนนะต้องรอติดตามเพราะตอนวันเนี้ยวันที่ วันที่ยี่สิบแปดเนี่ย โอ้โหวันนี้ผมบอกเลยผมได้คลิปมาเยอะมากนะครับวันนี้วันเดียวได้มา สามสี่ คลิปมั้งเออเยอะมากๆนะครับ และผมจะคัดเฉพาะคลิปที่เรา เราเจอที่แบบตัวที่แบบว่าไอแบบเราเชิญเข้าตีแล้วมันกล้าเข้าอ่ะเออ อ่ะเดี๋ยวมาดูเลยแล้วกันช็อตแรกนะครับเขาจะฆ่าผมได้เสร็จแล้วเขาก็ เต้นใส่นะครับเต้นใส่ผมนะครับอืมให้ดูก่อน นี่นะครับ เนี่ยมาเต้นใส่นะครับอืม อ่ะมาดูอีกเกมแล้วกันเกมที่สองนะครับเกมที่สองเขาจะยืนแอคเราเฉยๆนะเขาไม่ได้เต้นเหมือนเกมเมื่อกี้นะเออเกมที่สอง ดูนะครับ เกมที่สองเขาก็ไม่ได้เต้นใส่เราเหมือนเกมที่หนึ่งนะเขาจะยืนแอคเราเฉยๆนะครับ นี่ ก็นั่นแหละครับเขาก็ได้แค่นั้นแหละเพื่อนๆได้ไปแค่สองเกมหลังจากนี้ผมก็พลิกเกมมาชนะเขา ห้าสอง นะครับ เดี๋ยวรอดูแล้วกันสภาพหลังจากนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ ช็อตแรกเขาจะวิ่งมานะครับ ดูนะครับ นี่เหมือนเขาจะงัดหัวนั่งงัดหัวแต่ก็งัดหัวไม่โดนนะครับ มันตายแล้วช็อตนี้นี่ผมก็วิ่งไปให้มันดูสภาพมันหน่อย เราต้องเช็คสภาพหน่อยเป็นยังไง <laughs> ตอนแรกผมก็ตกใจนะที่มันยิงเข้าหัวผมสองนัดเต็มอ่ะเออผมก็นึกว่ามันจะคมแต่ที่ไหนได้มันคมแค่สองเกมนะครับอืม แต่เหมือนที่พูดไปพวกสายยิงหัวยิงงัดหัวเนี่ยถ้าเราทิ้งระยะกลางๆอ่ะมันจะงัดหัวเราเราได้ง่ายแต่ถ้าเราไปชิดตัวถ้าไกลก็คือไกลเลยอ่ะถ้าไปชิดตัวก็คือไปชิดตัวเลยอ่ะมันจะได้งัดหัวยากนะครับ นี่เห็นปะมันจะงัดหัวผมแต่ก็งัดไม่ได้นะครับ ก็ดูสภาพแล้วกันนะครับ จบเกมมีการมาท้าผมสร้างห้อง <laughs> แต่ผมไม่เล่นด้วยแล้วครับ คือผมฟังจากเสียงเขาหน้าเหมือน เหมือนเขาจะ เป็นเน คนลาวหรือเปล่าหน้าสังเขปเขาเป็นตัวหนังสือลาวนะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นคนลาวหรือเปล่าแต่ตัวหนังสือที่เขาพิมพ์ในหน้าสังเขปในเกมเหมือนตัวหนังสือลาวเลยเออ คือผมผมรู้สึกว่าช่วงนี้ผมเจอคนที่ เป็นคนลาวเยอะในเกม Free Fire ส่วนมากเป็นคนลาวคนคนลาวพม่าก็เจอแต่พม่าไม่ค่อยเจอเยอะนะครับ อ่ะดูอีกช็อตหนึ่งครับ นี่ช็อตนี้ผมก็นั่งโต๊ะดูเขาตายนะครับอืม อ่ะดูกันต่อนะครับคลิปนี้ค่อนข้างจะยาวนิดนึงนะครับยังไงก็ดูให้จบคลิปแล้วกันเนาะ นี่นะครับ ดูกันต่อยาวๆเลยนะครับแล้วเพื่อนๆก็มารอดูตอนจบเกมด้วยที่ผมเชิญเขาเข้าตี้นะครับเขาก็เข้ามานั่นแหละโอ้ยไม่ใช่ผมเชิญเดี๋ยวมันเชิญผมเข้าตี้นะครับอืม ดูนะครับ เขาก็วิ่งมาตายที่เดิมนะครับนี่ เรียบร้อย จิบไม่จำสุดท้ายก็ตายที่เดิมนะครับ อ่ะมาดูเกมสุดท้ายแล้วกันนะครับ เกมสุดท้ายผมต้องบอกว่าเขาตายโดยทันยังไม่ได้ยิงผมสักนัดเลยคือเหมือนเขาจะหาช่องยิงหัวงัดหัวผมเว้ยแต่โดนผม snipe ยิงนะครับโดนผม snipe ยิงสุดท้ายก็ตายแบบงงๆตายแบบเออๆนะครับถ้าไม่เชื่อว่าตายแบบเออๆเพื่อนๆรอดูแล้วกันนะครับ เหมือนเขาจะวนงัดหัวเขาคงคิดว่าผมจะออกให้เขางัดหัวได้ง่ายๆมั้งเนี่ยป่ะมันวน นี่โดนไปห้าสิบ ตอนนี้เลือดมันลดไปร้อยกว่าแล้วนะครับอืมดูนะครับนี่ผมเห็นมันนั่งพันยาอยู่นู้นนะครับดูดีนะ โยนระเบิดไปโดนไปห้าสิบสองตอนนี้เลือดมันเหลือนิดเดียวเรียบร้อย ดูสภาพดิ สภาพไหนครับ ก็นั่นแหละตามสภาพเลย <laughs> เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้เขาดูสเต็ปที่เขาเล่นหน่อย ว่าโหดว่าตึงขนาดไหนนะครับ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆมารอฟังเสียงตอนจบเกมแล้วกันนะครับเดี๋ยวเขาจะเชิญเราเข้าตี้เลยนะครับเชิญเราเข้าตี้แล้วเพื่อนๆก็ไปฟังแล้วกันว่าผมคุยอะไรกับเขาบ้างนะครับอืมเขาก็มาท้าผมสร้างห้องอย่างเดียวเลยตามสเต็ปสายเกียนนะครับอืม ยืนขำนะครับอ่ะเดี๋ยวไปฟังช็อตที่ผมเปิดไมค์คุยกับเขากันเลยไปไปฟังกันเลยครับ
สร้างห้องไหมสัตว์
เป็นไงน้อง ฮัลโหล
สร้างห้องเปล่า จะสร้างห้องเปล่า
ได้ข่าวว่าทำทรงเต้นเหรอ
เออ
เจอตบเป็นยังไงล่ะอืม
แล้วสร้างห้อง เปล่าเออมึงสร้างห้องกูไหม
ยิงคมแล้วยังไงเหรอยิงคมอ่ะคมแค่สองเกมเหรอ
เอ้ย
ก็ไม่เท่าไหร่นะไอ้แบบเนี้ย
เออมึงก็มาดี
มาเดียอะไรมาเดียอะไรของมึงนะฮัลโหล เห็นยิงคมอ่ะเออคมแค่สองเกมเท่านั้นเหรอ
มึงจะสร้างห้อง มึงจะสร้างห้องกูไหม
ไม่จำเป็นน้องไม่จำเป็นไม่จำเป็น ผลแพ้ชนะมันรู้มาแล้วอย่ามามาร้องสร้างห้องฮัลโหล
คือมึงกากไงมึงไม่กล้ามึงกากไอ้
เอาอะไรอะไรคนแพ้เขาห้าสองนี่ไม่กากเหรอ เก่งอันนี้เก่งใช่ไหมที่แพ้เขาห้าสองนี่คือเก่งใช่ปะ
โคตรอโต
ฮะ ถามจริงไอ้ที่แพ้เขาห้าสองนี่คือเก่งใช่ไหม ฮัลโหล
เอา แล้วแล้วมันยังได้แปดศูนย์เข้ามาดิ
เออ อืมอืมอย่าร้องน้องอย่าร้อง
ฮะ
อ้างอ้างไปทั่ว
มึงจะเอาไหม
แพ้เขาตั้งห้าสองจะมาอ้างอีก เลอะเทอะมึงอะกะโหลกกะลา ยังทำซัว มาเหมือนกันแหละทำทรงเต้นงัดหัวได้ทำทรงเต้น
เออคำเก่งเอาเรียกว่าห้องให้กู
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูจะสร้างเอง
เป็นคนไทยปะเนี่ย
เอามาเลยห้องอ่ะ
เป็นเป็นคนไทยหรือเปล่าเราเนี่ย
กูจะสร้างเองไอ้ซ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พิมพ์ชื่อช่อง YouTube ให้เดี๋ยวมารอดูคลิปสภาพตัวเองในช่อง YouTube พี่อีกทีแล้วกันนะไอ้น้อง พี่ทำ YouTube อยู่พี่ทำช่อง YouTube อยู่ตบไปพวกเกรียนนะ ล่าสุดก็ไปตบไอ้ตัวตึง งัดหัวได้ก็ทำทรงเต้น <laughs> เป็นยังไงเจอตบให้ดูสภาพตัวเองเป็นยังไงใครไม่รู้นอนอยู่ใต้ตีนเขา
แต่ว่าโคตรกากเลยอะตัวนะ
อืม
กากเลย
ไอ้ยิงหัวกูก็ไม่เห็นว่าเก่งสักเท่าไหร่นะได้ไปสองเกมคมแค่สองเกมไง
กาก
นี่ช่อง YouTube พี่นะไอ้น้องนี่ช่อง
โอ้โห
YouTube พี่เดี๋ยวมารอดูคลิปในช่อง YouTube พี่เอานะ
โอเค
ไอเราไอไอเราเห็นยิงคมปั้งปั้งไอเราก็นึกว่าจะคมทุกเกมไม่คมแค่สองเกมหรอ
อ้าวจะรู้ว่าคมคมห้องห้อง
ไอไอเกมไอเกมที่ห้าที่เอาปืนงัดหัวพี่ได้นึกว่าจะงัดหัวพี่ได้ยังไม่ได้ยิงพี่สักนัดเลยตายแล้วหรอ
เออ
อ่ะเกมที่ห้าเนี่ยไอเกมสุดท้ายเนี่ย
เอาห้องมาผมนี้ผมจะสร้างเองอ่ะ
นะที่หน้าที่หลังจะสอนนะไอ้น้องเล่นเวลาเล่นมึงไม่จำเป็นต้องไปเต้นโชว์เขาหรอกไม่ต้องเต้นใส่เขาหรอกเออเพราะตัวเองก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรหรอก ไม่ต้องจำเป็นต้องเต้นใส่เขามันดูแล้วมัน
อ้าว ถ้ามีกดนะเออ
มันมันเล่นเขาเรียกอะไรนะ ไม่ถ้ามันกดถูกที่ถูกเวลามันก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ากดผิดที่ก็ตามสภาพอ่ะเออแล้วเป็นยังไงล่ะฮะมาเต้นใส่คนอย่างพี่เป็นยังไงสภาพได้ดูไหม ถ้าถ้าดูไม่จุใจพอก็ไปดูในช่อง YouTube พี่อีกทีนะไอ้น้อง เออ
ยูทูบสาม
ก็พิมพ์ชื่อช่องให้แล้วนี่ไงปังปอนราชาขี้แอ๊กเข้าไปค้นหาดิคัดลอกไปค้นหาในช่อง YouTube ดิเออช่อง YouTube ก็พิมพ์ให้แล้วนี่ไง ไปดูในแชทดิแชททีมอะเข้าไปดูดิ แหกตาดูดิมีตาหรือเปล่า อย่าทำตัวอย่างนี้ ท่าทางกะโหลกกะโหลก นี่เขาจะแอคเขาแอคท่าทางแพงเนี่ยดูท่าเขาดิ <laughs> อ้อมันออกไปแล้วนะครับ ก็นั่นแหละครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้เจ้าตัวเขามาดูสเต็ปเขาหน่อยแล้วกันว่าเขาตึงไหม ก็จริงๆตอนแรกผมเห็นมันยิงหัวคมผมก็นึกว่ามันจะคมทุกเกมนะ แต่บางทีมันอาจจะฟุกมั้งเออฟุกยิงเข้าหัวผมสองเกมติดนะครับอืม ก็นั่นแหละครับโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ละกันเดี๋ยวจะรีบไปตัดต่อคลิปนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินเนาะ ก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันดู แต่ผมดูแล้วไอไอประเภทเนี้ยมันไม่กล้ามาคอมเมนต์ในคลิปหรอกถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อดูใต้คอมเมนต์ได้นะครับไม่มีหรอกกล้าพูดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอย่างเช่นคลิปล่าสุดผมก็ไม่เห็นว่ามันจะมาคอมเมนต์นะไอคลิปล่าสุดที่ไปตบมานะครับอืมโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ละกันยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่อง YouTube ผมด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ